เกี่ยวข้าวครับ วันนี้ปั่นฟาง และเดี๋ยวช่วงเย็นๆครับ ฉีดด้วยตัวจุลินทรีย์รักเกษตรไบโอซอยครับ หมักสลายตอซังนะครับ ข้าวดีข้าวเด้งเมล็ดวัชพืชที่เป็นหญ้านะครับ เตรียมดินก่อนที่จะเพาะปลูกรอบใหม่ครับ
ก็ผ่านมาประมาณ สองสัปดาห์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู พวก ตอข้าวฟางข้าวคือย่อยสลายดีมากนะฮะดูความเนียนนะครับ เนียนกริบนะฮะดินฟูใช่ นะ นี่นะครับใครหลายๆคนนะครับที่อาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ผลิตภัณฑ์นะครับตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยนะครับที่เราทำการฉีดย่อยสลายพวกตอข้าวฟางข้าวไปเนี่ยเพื่อให้มันเป็นปุ๋ยบำรุงดินไปอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับใช้งานได้ผลจริงไหมนะครับต้องบอกว่าอันนี้นะครับก็ แทนคำตอบของคำถามได้ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็